อัปเดต promotion แต่ละรุ่นของรถ Hyundai กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Hyundai H1 Stargazer หรือว่า CRETA ใครอยากรู้ Hyundai Staria ย้อนกลับมาดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ Hyundai H1 ค่ะ ออกรถ Hyundai วันนี้ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี มูลค่า 25,000 บาท Hyundai Stargazer จองและออก Hyundai Stargazer ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี มูลค่า 18,000 บาท และฟรีค่าแรงเช็คระยะ 2 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตร ออกรถและจอง Hyundai CRETA ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี มูลค่า 18,000 บาท ฟรีเช็คระยะ 3 ปีหรือ 60,000 กิโลเมตร พร้อมให้เลือก ดอกเบี้ยพิเศษ 1.49 เมื่อดาวน์ 25% ผ่อน 48 เดือน หรือจะเลือกเป็นดาวน์เริ่มต้น 74,999 บาทค่ะ และ on top ไปกว่านั้นสำหรับรุ่นรถ Hyundai Stargazer ลูกค้าเก่าที่เป็น Royalty ของ Hyundai ซื้อรถคันใหม่ รับไปเลยส่วนลด 10,000 บาท และสำหรับลูกค้าที่เป็น Royalty และต้องการซื้อรถ Hyundai H1 หรือ Hyundai CRETA รับไปเลยส่วนลด 5,000 บาท และนี่ก็คือแคมเปญดีๆจาก Hyundai คิดถึง Hyundai คิดถึง Hyundai สุขาภิบาล 3 นะคะ